This is Offroad Trophy.
สนับสนุนโดย ผ้าเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
กลับเข้ามาสู่ช่วงเบรกที่ 2 นะครับของรายการ
ครับ
Offroad Trophy Weekend คุณตูนคุณผู้ชมครับ
อืม
อย่างที่บอกในช่วงเบรกแรกเราพูดถึงแท้ง 500 เป็น
<chuckles>
Full Size
อ่า
SUV นะฮะแล้วก็มีความน่าสนใจในรูปแบบของเครื่องยนต์ไฮบริด
ครับ
นะครับในช่วงเบรกนี้มีอีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจนะครับโฉมนี้นะฮะ Suzuki คุณตูน
นี่เขาเรียกว่าเหมาะกับสายแคมปิ้งนะและที่สำคัญนะโมเดลนี้
ถูกต้อง
เป็นขวัญใจครองใจชาวญี่ปุ่นฮะ
ถูกต้องก็คือในตัวของ Suzuki Jimny
ครับ
ในตัวของ Sierra
อ่า
ตัวนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่า Jimny เนี่ยต้องบอกว่าในบ้านเรานะครับตั้งแต่เปิดตัวมาในเรียกว่าล็อตแรก
อ่า
ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 62 นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะในปี
ครับ
62 แล้วก็มีจำนวนจำกัดในล็อตแรกนะ
หลอกถูกต้องฮะ
90 คันเนี่ยเขาบอกว่าจองหมด
แป๊บเดียว
ภายใน 6 วันนะสำหรับล็อตแรกของ
อ่า
Jimny
ครับ
และที่เห็นในตัว Sierra ของ Jimny เนี่ย
ครับผม
ก็เป็นเรียกว่าล็อตที่ 2 แล้วล่ะ
ล็อตที่2และที่สำคัญเอาเข้ามาเพียงแค่หลักครึ่งร้อยเท่านั้น
ใช่เขาบอกว่า 50 คันกับการทำตลาดบ้านเรา
แล้วประเด็นต้องจองฮะอันนี้ผมไม่อยากจะบอกฮะผมก็จองไป
จริงไหม
นะฮะเขาเรียกว่าต้องใช้บัตรประชาชน
ใช่
เบอร์โทรศัพท์นะฮะแล้วก็เรียกว่าเข้าไปในส่วนของการลงทะเบียนนะฮะแล้วไม่ใช่จะได้เลยนะล็อตแรกเรายังเรียกว่าใครจองก่อนได้ก่อนแต่นี่ต้องมาจับฉลากลุ้นอีกทีนึง
อืม อืม ใช่ต้องบอกว่าผมไม่แปลกใจที่คุณตูนจองนะเพราะว่าเชื่อว่าเป็นรถที่น่าจะถูกใจสายเด็กแนวอย่างคุณตูนอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับเพราะว่าจุดเด่นของ Suzuki Jimny นะครับหลายท่านอาจจะทราบนะแต่มาบอกกันสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่ารถคันนี้นะ
อืม
จุดเด่นคือความดีไซน์ที่มีความเรโทร
สวย
นะครับความเป็น แบบ iconic นะความเป็นรถที่เป็นออฟโรด
จินดี้
ไซส์เล็กอะ
ครับผม
นะครับแล้วก็ความที่เป็นรถแบบเขาเรียกอะไรตัวถัง3ประตูอะคุณตูน
ถูกต้องฮะ
นะก็เรียกว่า มันแนวอะสำหรับคนที่ชื่นชอบรถแบบออฟโรดนะครับความจุ
อืม
ที่นั่ง4ที่นั่งสำหรับรถรุ่นแบบนี้นะแล้วก็เวลาเข้าออกก็ต้องเรียกว่ามุดเข้าไปอะนะ
อ่า ครับ เขาเรียกว่ามาแค่ ในรูปแบบของสามประตูก็อาจจะต้องเลื่อนเบาะคู่หน้ากันหน่อย
ถูกต้อง ใช่แล้วก็ในเรื่องแบบรูปแบบของช่วงล่างที่เป็นแบบคานแข็ง3จุดยึดแล้วก็มี
ครับ
coil spring ก็น่าจะถูกใจคนที่ชอบรถแบบ เล็กแต่ว่าบุกและลุยได้ดี
<laughs>
นะน่าจะถูกใจ
ครับผม
นะครับเกียร์นะครับเขาบอกว่ามีทั้งแบบธรรมดา5 speed แล้วก็ในแบบของอัตโนมัติ4 speed ด้วย
ถูกต้องฮะ
นะครับ รถรุ่นนี้ในล็อตแรกที่มาเปิดตัวสำหรับบ้านเรานะในตัวของ Suzuki Jimny เนี่ยราคานะครับในตอนนั้นเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,550,000 ไปจนถึง
1 ล้าน ถูกต้องฮะ
1,680,000 นะครับในตัวล็อตแรกที่เป็น
ล็อตแรกนะ
90 คันแต่ว่าในล็อตนี้นะครับมี
ครับผม
2 แบบนะครับก็คือ 2 แบบในรูปแบบของสีที่เป็น monotone
กับ two-tone
คุณตูน กับ two-tone นะครับในตัว monotone เนี่ยเขาบอกว่าราคา 1,760,000
อ่า
นะครับแล้วก็ในตัวของ two-tone ก็คือ 90,000 บาท
อ่าไม่หนีกันเยอะไม่หนีกันเยอะ
นะครับ 2รูปแบบซึ่งราคาก็จะแตกต่างจากในตัวของล็อตแรกนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจอย่างที่บอกรถรุ่นนี้นะฮะ
นิดหน่อย
เป็นนำเข้าทั้งคันจากญี่ปุ่นอันนี้ก็ถือว่าเป็น
ครับ
rare item สำหรับคนที่มีความชื่นชอบแล้วก็ที่สำคัญก็คือความสามารถในเชิงออฟโรดแต่ว่าเชื่อว่าหลายคนก็คงไม่ได้เอาไปลุยจริงจังเลยนะ
อืม
น่าจะเอาเป็นรถที่เป็น
แต่มันก็ลุยได้นะเออ
พ็อปเท่ๆแล้วก็เป็นรถที่ตอบโจทย์ในเรื่องของดีไซน์เป็นหลักอะ
ครับ
แล้วก็น่าจะถูกใจเฉพาะกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มอย่างคุณตูนกลุ่มเด็กแนวกลุ่มที่ชื่นชอบการผจญภัยแล้วก็
อ่า ครับ
กลุ่มที่ชื่นชอบความแฟชั่นความมีสไตล์ต่างๆน่าจะถูกใจกับ
อืม
Suzuki Jimny ในตัวของ Sierra ตัวนี้นะครับแล้วผมก็จัดว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่น่าสนใจสำหรับสายออฟโรด
ครับ ถูกต้องฮะ
นะครับ อีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชื่นชอบรถในรูปแบบของออฟโรดนะครับในแบบ SUV ก็คือในโฉมนี้คุณตูน
ครับ
BMW
โห
นี่ก็เรียกว่าเล่นเป็นผู้เล่นสำคัญในกลุ่มของรถในไซส์ SUV แบบนี้
ถูกต้องฮะ
นะครับและจริงๆเขาก็มีรถหลากหลายรูปแบบหลากหลายโมเดลนะครับแต่ที่พูดถึงนี้ก็คือในตัวนี้นะฮะ
โมเดล
BMW ในตัว XM
ต้องเรียกว่าเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะพร้อมกับ
ถูกต้อง
body ที่ใหญ่เหลือเกิน
ถูกต้องแล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์ที่อยู่ในกลุ่มเรียกว่าขนาดใหญ่สุดนะครับ
ใหญ่จริง
แล้วก็เป็นรถในรูปแบบของเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของการคนที่ชื่นชอบพละกำลังแบบ เยอะๆนะครับเครื่องยนต์เป็นแบบเบนซิน
อ่า
V8 สูบ 4.4 ลิตร
โอ้โห
นะครับเป็นเทอร์โบด้วย กำลังรวมสูงสุดนะครับอยู่ที่ 653 แรงม้า
นี่ฮะ
นะครับจากทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะ
ครับ
แล้วก็แรงบิดสูงสุดหมุนตูน 800 นิวตันเมตร
ต้องบอกว่าเจ้า BMW XM เนี่ยตอบสนองฮะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในรถสไตล์ SUV อย่างที่พี่ต้นบอกฮะและที่สำคัญนะต้องมีพละกำลังค่อนข้างเหลือเฟือฮะเพื่อไปต่อกรกับหลากหลายค่ายที่ตอนนี้ออกรถมาที่แบบแนวนี้นะ
ใช่ ครับ ใช่ ถูกต้อง
และที่สำคัญรหัสนี้แน่นอนนะฮะ BMW ที่มีรหัส M พ่วงท้าย
ใช่
แน่นอนฮะเรื่องความแรงไม่ต้องห่วงฮะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นรถในรูปแบบของขับเคลื่อน4ล้อด้วย
ครับ
นะครับที่เป็นจุดที่ผมมองว่าเป็นจุดเด่นสำหรับรถรุ่นนี้นะคุณตูนคุณผู้ชมครับก็คือในเรื่องของดีไซน์
ครับ อืม
แม้จะเป็นรถไซส์ใหญ่นะครับแต่ว่าดีไซน์เขาก็ฉีกนะ
ฉีกเลยฮะ
ฉีกเนี่ยหมายถึงว่าเป็นดีไซน์ของ BM ยุคใหม่
ครับ
จมูกคุณตูนจมูกโต
โตมาก
<laughs> โตมากนะฮะเรียกว่า
นะฮะ
ดีไซน์ของรถ BM ยุคใหม่ๆเนี่ยก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของด้านหน้าเลยนะ
ครับ กระจังหน้า
ถูกต้องแล้วก็เป็นในรูปแบบโมเดลที่เป็น modern BM นะครับไฟหน้า2ชั้นนะครับแล้วก็เรียกว่าโลโก้ต่างๆก็ดูมีความน่าสนใจนะครับก็ในตัวรถเนี่ยหลายคนบอกว่ามีความ
อืม
modern
ครับ
มีความพรีเมียมแล้วก็มีความคลาสสิก
อืม
ผสมอยู่ในตัวนะครับ รถรุ่นนี้เห็นร่างใหญ่ๆแบบนี้เขาบอกว่าสเปคเนี่ยไม่ธรรมดาที่0ถึง100เนี่ยเขาเคลมไว้ 4.3 วิคุณตูน
โอ้โหขนาดแบก body ใหญ่ๆขนาดนั้นท่านผู้ชมนะต้องเรียกว่า
ถูกต้องอ่ะ
BMW XM เนี่ยน่าสนใจทั้งด้าน performance และก็รูปทรงทีเดียวเชียวฮะ
แล้วก็ในเรื่องของความเร็วสูงสุดเนี่ยเขาบอกว่าทำได้มากกว่า 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยนะครับในเรื่องราวของการขับขี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เป็นรถที่ทาง BM เขาทำออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบความหรูแล้วก็ความลุยนะครับหลายคนบอกว่าสเปคแบบนี้นะครับรูปร่างแบบนี้ราคาแบบนี้
อืม
นะครับราคาของรถรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ 14,899,000 นะคุณตูนนะครับราคาแบบนี้เนี่ยหลายคนก็จับไปเทียบเคียงกับรถในตระกูลของ Porsche
ถูกต้องฮะ
ในตัวของ Cayenne Turbo S e-Hybrid นะครับซึ่งตัวนั้นก็ราคาทะลุ 17 ล้าน
จ้า
นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มแบบ
เวทเดียวกัน
ใช่เวทเดียวกันแล้วก็เป็น Luxury ของรถในประเภท SUV
ครับผม
แล้วก็มีความน่าสนใจนะครับทั้งในเรื่องของดีไซน์ทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์แล้วก็ในเรื่องของราคาด้วย
อือหือ
นะครับทั้งหมดก็คือเรื่องราวของรถ อเนกประสงค์หรือว่ารถ SUV ที่น่าสนใจนะและผมคุณตูนนำมาฝากกันในช่วงของเบรกที่
ครับ
2 นี้นะส่วนในช่วงเบรกหน้าคุณตูนคุณผู้ชมครับผมมีเรื่องราวของรถที่เรียกว่าเป็นรถในรูปแบบของสายแคมป์หรือว่าสายที่ชื่นชอบการเดินทางอย่างรถ
ครับ เฮ้ย โอ้เหมาะเลย
มอเตอร์โฮม
มอเตอร์โฮม
ใช่หลายคนอาจจะชื่นชอบรถในแนวเป็นรถพ่วงนะแต่ว่าทุกวันนี้เขามีรถที่เรียกว่าออกแบบดีไซน์มาเสร็จสรรพเรียบร้อย
อ่า อยู่ในคันเดียว
อยู่ในคันเดียวแล้วก็สามารถเรียกว่าไม่ต้องลงมา
ครับผม
ที่จะใช้งานอเนกประสงค์นะ
ไม่ต้องไปเสียบนู่นนี่นั่นฮะจอดปุ๊บลงปั๊บ
จอดปุ๊บใช่สามารถจะใช้งานเรียกว่าอเนกประสงค์อยู่ในรถคันเดียวแล้วก็เชื่อมต่อกับส่วนของห้องโดยสารด้วย
ครับผม
รถมอเตอร์โฮมจะมีอะไรน่าสนใจนะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันครับ
This is Offroad Trophy.